ที่นี่ภาพไปเลยเทศกาลอาหารอยากกินก้องร้อยๆมากมายแบบนี้
ยากแน่นอนแล้วคนว่าเชื่อว่าแน่น
คนแน่นเอียดเลยซึ่งก็เคยได้แบบว่าเพราะว่าอาทิตย์นี้หรือว่าช่วงวันศุกร์นี้5เที่ยวอยู่
แอดใช่ไหม ค่ะ
มีเทมาแนะนำนะครับสำหรับบรรยากาศของงานอาหร่อยจังฮู Food Festival คึกคักเลยทีเดียวกับประชาชนในเฮร่วมงานและก็พบปะเจ้าของร้านจากร้านอาหารชื่อดังครับ บรรยากาศงานอาหร่อยจังฮู Food Festival จริงๆเจองานต้องบอกว่าอาร่อยจังหู Food Festival นะครับเป็นไปด้วยความคึกคักเลย ประชาชนชาวหาดใหญ่และก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยต่างทยอยมารวมงานที่นำร้านดังในโซเชียลมากว่า 62 ร้านนะครับมาออกบูธที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคม 2568 นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาชมชิมและก็ช็อปครับ
ในงานก็พบกับงานร้านอาหารดังในโซเชียลนะไม่ว่าจะเป็นครัวเจ๊แอนครัวเอกอร่อยครัวลุงรงโพธารามเชฟเบิร์ดหมูกรอบแล้วก็ร้านอื่นๆครบทั้งของข้าวของหวานแล้วก็เครื่องดื่มค่ะซึ่งไฮไลท์ของงานอาโหร่ยย...จังฮู้ Food Festival เลยนะก็คือการเปิดตัวแอนโทเนียโพรซิลเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2023 ค่ะและก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางงามจักรวาล 2023 รวมไปถึงการสาธิตทำเมนูผัดหมี่โคราชสูตรจักรวาลครัวเจ๊แอนจากแอนโทนีโพซิลนั่นเองนะคะแล้วก็การพาเดินชมงานการชิมอาหารภายในงานซึ่งในแต่ละวันค่ะก็จะมีเจ้าของร้านจากร้านอาหารชื่อดังนี่แหละเขามาหมุนเวียนรับเปลี่ยนกันมาเพื่อจะมาสร้างสีสันภายในงานแล้วก็ได้พบปะกับแฟนคลับที่มารอต้อนรับนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้นะครับคาดการณ์ว่างานอาหร่อยจังฮู Food Festival เนี่ยจะทำให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยมาจับจ่ายเลือกซื้อของกินของใช้กันในงานนะครับซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ให้ครึกครื้นอีกด้วยนั่นเองครับ
นี่นะคะใครที่ไม่รู้อีไปไหนในช่วง2-3 วันนี้นะก็สามารถไปได้โดยเฉพาะคนที่เป็นสาวกเรื่องการกิน
โดยเฉพาะว่าเรา
พลาดไม่ได้
อุ้ยพี่ตกใจอีกเดียวเห็นแอนโทเนียในนู้นถึงกันนึกว่าเอ้ามานั่งตรงนี้
ปันหรือ หยุดอย่าเซล <laughs> นี่เห็นบรรยากาศแล้วคือแบบมันคึกคักมากเลยแล้วก็
โอ
ของมีทั้งของข้าวของหวานได้กินไปเพลิดเพลินไปเพราะฉะนั้นไปรวมอุดหนุนกันได้เทซุนกันค่ะเซ็นทรัลหาดใหญ่นะเขาจัดขึ้นตั้งแต่วันที่25ไปจนถึงวันที่3 มีนาคม
้ 3 มีนาเลย
ที่ชั้นหนึ่งนะคะไปรวมกันได้ค่ะ
ไปเช็คอินกันได้เลยนะครับนะ